เดี๋ยวจะผสมเกสรให้ข้าวโพดฮอกไกโดนะครับ นี่ครับ มองเห็นไหมครับ นี่ มันจะเป็น ฝอยๆยื่นออกมา ข้าวโพดหวานฮอกไกโดนะครับ ตอนนี้ 1 เดือนกับอีก 10 วันนะครับ ตอนนี้เริ่มทยอยออกไหมแล้วนะครับ ออกไหมแล้ว ความสมบูรณ์ของต้นไม่เท่ากันครับ บางต้นใหญ่บางต้นเล็ก เดี๋ยวจะผสมเกสรให้ข้าวโพดฮอกไกโดนะครับ นี่นะครับ เคาะใส่ไหมเลยนะครับ มันจะได้มีมันเม็ดเต็มฝักนะครับ เนื่องจากเราปลูกน้อยเราก็เลยเคาะใส่ดีกว่านะครับ เพื่อความชัวร์ ถ้าเราสังเกตดีๆนะครับ เวลาที่เราเคาะน่ะ ละอองที่มัน หล่นไปจากเกสรตัวผู้มันจะคล้ายๆกับผงแป้งเลยนะครับ หล่นลงไปเยอะมาก แต่ว่ามันมอง กล้องมันมองไม่เห็นนะครับ จะเป็นคล้ายๆกับผงแป้งคล้ายๆกับฝุ่นนะครับ ดังนั้นมันก็จะไปจับอยู่ที่เกสรตัวเมียนะครับ ถ้าสังเกตดีๆนะครับ ในเส้นไหมของข้าวโพด มันจะมีฝอยๆมาเตรียมรับเกสรอยู่นะครับ นี่ครับ มองเห็นไหมครับ นี่ มันจะเป็น ฝอยๆยื่นออกมานะครับ เวลาเกสรตัวผู้มันร่วงลงมา มันก็จะซึมซับดูดลงไปนะครับ มันก็จะเป็นการผสมเกสรนะครับ